สวัสดีครับ เพื่อนๆ Windows Motion ทุกคน วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง Nokia Lumia 930 เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงตัวล่าสุดจาก Nokia นะครับ สไตล์กล่องก็จะเปลี่ยนแนวไปเลยนะครับ เหมือน Nokia Lumia 630 ที่ผ่านมา ตั้งแต่เข้ามาอยู่กับ Microsoft ก็ได้อิทธิพลกล่องสี่เหลี่ยมมาจาก น่าจะเป็นอิทธิพลมาจาก Surface นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นกล่อง แกะซีลออกก่อนละกัน จะได้มองชัดๆ ด้านหน้าก็จะมีรูปของ Nokia Lumia 930 อยู่นะครับ นี่ก็เป็นหน้าจอ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยไม่มีอะไรครับ ด้านหลังก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นอยู่นะครับ ชื่อโมเดลก็คือ Nokia Lumia 930 ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องที่ชาร์จแบต สาย USB แล้วก็หูฟัง แล้วก็คู่มือนะครับ Nokia Lumia 930 นี้มีให้เลือกกันอยู่4สีนะครับ ได้แก่สีดำ สีขาว สีเขียว สีส้มนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ Windows Phone มาพร้อมกับ Here Map Here Drive Nokia Mix Radio แล้วเป็น CPU Qualcomm Snapdragon Quad Core นะครับ 800 ครับผมเรามาดูในกล่องกันดีกว่ามีอะไรมั่ง เราเปิดในกล่องมาแล้วนะครับ ก็จะมีนี่เลย คู่มือแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Here Map เป็นแอปแผนที่ที่ให้ใช้งานออฟไลน์ฟรีนะครับ ทั่วโลก อันนี้ก็จะเป็น Mix Radio เป็นแอปสตรีมมิ่งเพลงให้สามารถฟังเพลงฟรีได้กว่า 18 ล้านเพลงทั่วโลกนะครับ รวมถึงเพลงไทย ส่วนนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์อ่าน PDF เป็นไฟล์ Instagram Line Facebook WeChat Camera 360 ครับผม Major Cineplex เกม Temple Run แล้วก็ดูทีวีย้อนหลังอะไรประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็น Facebook Messenger อันนี้ Molome นะฮะ แอปแต่งรูป หลายหลายคนคงรู้จักกันดีครับผม ส่วนในกล่องก็จะมีนี่ครับ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็น Nokia Lumia 930 สีเขียว ครับผม หน้าจอ 5 นิ้วพอดีมือเลยฮะ ส่วนในกล่องก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็น สาย USB นะครับ เป็นปกติสาย USB ปกติเลยฮะ แล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็น หูฟังครับ รุ่นเดียวกับพวก 925 920 ที่แถมมา ครับผม 1520 ก็ใช้รุ่นนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นใบรับประกันแล้วก็คู่มือนะครับ ใบรับประกัน ก็จะเป็นใบรับประกัน อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน ที่ขาดไม่ได้ ที่ครับผม ก็จบการแกะกล่องเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชมในคลิปวิดีโอถัดไป กับการรีวิว Nokia Lumia 930 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ